สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภทุกท่าน สำหรับ ชาวราศีพฤษภปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถือได้ว่าเป็นปีแห่งการปรับปรุงความสุขจากข้างในตัวตนของท่านจริงๆนะครับ มาดูภาพรวมกันนะครับ ความอ่อนนอกแข็งใน รู้จักการ balance สิ่งต่างๆ ทั้งจากภายนอกและภายใน เป็นภารกิจหลักในปีนี้เพื่อปรับจูนไปสู่ความสำเร็จที่รออยู่นะครับ นับเป็นปีที่ท่านจะเคร่งครัดกับตนเองมากพอสมควร และพยายาม กดความขัดแย้งที่มีข้างในตัวตนเองเอาไว้เพื่อรักษาสมดุลสู่ภายนอกให้การจัดการสิ่งต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ จนบางครั้งท่านอาจทำให้เกิดภาวะความเครียด เกิดอาการ ผุกร่อนเป็นสนิมเนื้อในจิตใจไร้ทางออก อีกทั้งการมองโลกในแง่ดีและเชื่อคนง่ายในบางครั้งนั้น นำความเดือดร้อนมาให้ มีความจำเป็นต้องปรับปรุงความสุขจากข้างในนะครับ การยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชาประจำตัวอยู่แล้วจะส่งผลดีต่อท่านทุกๆประการในชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ มาต่อกันในเรื่องของการงานนะครับ สำหรับการงานในปีนี้ ความสำเร็จที่ชัดเจน ถือว่าได้ผลมาจากความ ซื่อสัตย์ยุติธรรมและความตรงไปตรงมาอย่างเป็นที่ตั้ง แต่ก็ไม่ละเลยในเรื่องของการสานความสัมพันธ์อันดีงาม การเชื่อมโยงและการประสานงานอย่างนุ่มนวลกับส่วนงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานธุรกิจ การลงทุนประกอบกิจการ เน้นไปที่การปานีปานอมและหาทางออกในทุกปัญหานะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ท่านก็พร้อมที่จะทะยานเข้าสู่การแข่งขันในทุกรูปแบบ ถ้าเล็งเห็นผลประโยชน์ข้างหน้า ก็คุ้มค่าเหนื่อยนะครับ ต่อมามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ปีนี้ วงล้อแห่งโชคชะตาที่หมุนไปส่งผลให้ความรัก มีการหมุนตามไปด้วย คนโสดที่กำลังไขว่คว้าหาความรักอยู่นั้น อย่าเอาแต่มโนนะครับ ฝันกลางวัน ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ ก้าวออกมาตามหาความรัก เริ่มต้นให้ได้ แล้วสายลมแห่งโชคชะตาจะพัดพาให้ท่านพบความสำเร็จนะครับ แม้บางที จะนกบ้าง โดนเท หรือแกล้งกันบ้างก็อย่าหวั่นไหวนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ชีวิตแบบสมัยใหม่ ทดลองอยู่ด้วยกัน ศึกษาดูใจดูพฤติกรรมกันก่อนว่ารับกันได้ไหมนะครับ เรียนรู้นิสัยใจคอและการปรับตัว ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง บางอย่างเพื่อความสอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันนะครับ ในด้านการเงินโชคลาภปีนี้ถือเป็นปีที่ท่านจะมีทั้งความโดดเด่นและลาภผลอันดีงาม ถูกส่งสะท้อนมาจากความสุขสมหวัง ความปรารถนา การได้รับ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพอประมาณ ไม่ขาดและไม่เกิน รวมทั้งยังมีลางสังหรณ์ถึงสิ่งที่ดีๆและทรงพลัง ส่งผลในเรื่องของการเงินที่ชัดเจนนะครับ สุดท้ายนี้ เรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของท่าน ภายในปีนี้ให้ระวังเรื่องช่องปากและระบบทางเดินหายใจนะครับ ซึ่งอาจเป็นปัญหาลุกลามไปถึงระบบการย่อยอาหารได้ เกิดโรคกระเพาะหรืออาการเจ็บป่วยบริเวณช่องท้อง ไต ถุงน้ำดี กระเพาะปัสสาวะ และเกิดมีอาการเป็นกรดในกระเพาะและกรดไหลย้อนได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของปัญหาทางอารมณ์ ซึ่งอาจส่งผลไปถึงภาวะซึมเศร้าได้นะครับ สุดท้ายนี้ เราขออวยพร ให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ สวัสดีครับ